CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ
กลับมาเล่น Zuka ที่เรารักกันบ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าเป็น main แต่ก่อนเลยนะ ช่วงที่ลิงมันมาใหม่ๆใน RoV นะครับ แล้วก็ช่วงที่มันมาใหม่ๆเหมือนกันป้าวันนี้นะครับตัว damage ค่อนข้างที่จะแรงเลยสำหรับฉลามเพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าถ้าฉลามเนี่ยมันไม่ชอบตัวพวกแท้งนะครับงั้นเราสามารถบิวเป็นแท้งได้เหมือนกันนะครับ จะเป็นแท้งสาย damage นะกึ่งแท้งกึ่ง damage ต้องพูดแบบนี้นะ แล้วก็ถ้าปกติแล้วเนี่ย เล่นสาย damage ใช่ไหมสมมติถ้าผมเล่นในเกมนี้นะ ถ้าผมพลาดให้ไบรอนแค่จังหวะเดียวเลย ผมหายเลยนะครับ เขามีทั้ง ulti ค่อนข้างไว ดูดเลือดในเลนได้อีกนะครับ อย่างเราเงื่อนไขมันเยอะต้องตีฮีโร่เพื่อ stack ขึ้น แล้วก็สามารถรีเลือดได้นะ โอ้ไม่ทัน ตีช้าไปหน่อย นั่นแหละฮะมันก็เลยอันตรายนะ เหมือนจะจบด้านบนนะครับ ฉลาม จึกจากจึกตายครับ เราจะไม่สู้กับเขาทางนั้น สู้ไปก็เสียเปรียบนะฮะ แต่เขามั่นใจเลยไงเลือกแบบมาแก้ทางแพนดงแพนด้า <laughs> เราก็แก้แบบตามสูตรที่แบบ ประสบการณ์นะครับ ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ เชื่อพอใช้คำนี้ตอนโตแม่งแปลกๆว่ะ ตอนเด็กได้ยินคำนี้ยังแบบ บี เอ็กเซล อะ โตมาใช้คำนี้แปลกๆ <laughs> ไม่เอา ไม่เล่นด้วยหรอก กูรู้นะมึงออกมา ออกมา เออ <laughs> ว่าแบบกวนตีนเนี่ยแม่งรู้ดีว่าออกแม่งอะไรอย่างงี้นะครับ อย่าทำฉันเลย โอ้โหโดนแค่เฉียดเฉียดนะฮะเนี่ยเลือดหายไปโค โอ้ไม่ใช่นาฬิกาอะไรหายไปข้อหนึ่งนะครับ รองเท้าเพราะฉะนั้นโซนิกบูทครับ โอ้โหแล้วไปลาดได้ด้วย มึงเบต้าตลอดไปไหมเนี่ยฉลาม หืม นี่ขนาด nerf เลยนะเนี่ย nerf cooldown นะครับ ไม่ nerf damage แล้วทุกวันนี้ผมก็เห็นยังเพื่อนๆยังบ่นแบบว่า ฉลามมี bug อะไรสักอย่างนะ ผมก็ไม่รู้มัน bug อะไรนะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เฮ้ยกูกลัว เอาโดนแล้ว อย่าทำฉันเลย โอ้โหมันเห็นเราเคาะไปแล้วครับตอนนี้ ซี เอ็ม ซี เลย แม่ง ซี เอ็ม ซี คืน ซี เอ็ม ซี ซี คืน ซี เอ็ม ซี คืน ฝากจัดการด้วยผมงอก ผมขาวผมขาวผมขาวไปเรียกผมงอก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ขอคมกว่านี้เอาแล้ววัยรุ่น เน้นเน้นเลยสุน้องรัก
เลนมังกรของเราถูกโจมตี
เนี่ยมันไม่ค่อยกลัวเราเท่าไหร่นะครับ เออมันจะมาดิ โอ้ไม่ไหว โอ้โหปีเกาะด้วยไม่ไหว เอามึงจะสไลด์มาทำไมแล้ว เอา เอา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 เฮ้ย เราก็ใช้ได้เหมือนกันนี่หว่า ดูเหมือนทรงๆแล้วถ้าเราติดคี ได้ในบางจังหวะนะครับสักสองสามที ก็พอไปวัดไปวานะฮะ อยู่หรือเปล่าในพวกนั้นน่ะ ออกมา ไม่ออกหรอกกูมีหมาม่วงตี กูไม่ลาคีปด้วยกูไม่เอาตังค์ออกมา โอ้มันกลับนี่หว่า อุ้ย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 ดูมันเดินกวนตีน เฮ้ย โอ้น่าจะเคาะส่วนแม่งเลยว่ะพี่ชายกูก็กลัวไอ้เนี่ยตามเมจสองตัวโคตรเร่ง วันนี้อาจจะหลุดคำหยาบไปบ้างนิดหน่อยนะครับก็ขออภัยไปด้วย เพราะมันเม้ม อย่างจัดน้องฟังหนึ่งครับเม้มอย่างจัด ตอนที่เพื่อนฉันมานะ ฉันก็เหมือนเทพคนหนึ่งนั่นแหละ แกสู้ข้าไม่ได้หรอก ไอ้สองแรง ไอ้พวกตัว damage ทั้งหลาย ข้าจะออกของแก้เจ้า ด้วยการแก้ผ้า หน้าผ้าพูดถึงหน้าผ้านะครับ แก้ตามเนื้อผ้านี่ เป็นแก้การแก้คำที่ดี จะไปสาย damage นะมึง ดูเนี่ย ไม่ไปหลบได้ด้วย รีเฟกไวสลูอ่ะ วัยรุ่นรู้กัน เอาละครับกลับไปอยู่ที่เลนเราเหมือนเดิมไหม หมอนฉลามตรงแดงนะครับอันนี้เตือนตัวเองไม่ได้บอกใครเตือนตัวเอง
พร้อมแล้ว
มาที่เจาะเหลือครับเพื่อได้ cooldown แล้วก็เลือดด้วยเดี๋ยวผมจะออก Knight's Plate ขึ้นไว้ก่อนเกมนี้จริงๆแล้วในด้วยการปรับ item มาเนาะ ไกอาก็น่าสนใจ ว่าแล้ว มึงนี่นะ ไกอาก็น่าสนใจครับสร้อยเขียวก็น่าสนใจงั้น ผมจะขึ้นแค่ Knight's Plate แล้วจะขายของทิ้งแล้วก็ไปขึ้นสร้อยเขียวนะครับ
ดู buff ฟ้าให้ที buff ฟ้า
ในเมื่อมันรีเกาะได้มันรีเลือดได้กูก็รีได้วะด้วยสร้อยเขียว เออเป็นสาวน้อยอ่ะ เป็นตาของข้าแล้วอ่ะ ที เจ แพทอ่ะ นี่ชิวจัดอะเดินมา กุมหัว ครึ่งหลอดแบบนี้ ครึ่งหลอดแบบนี้โดนดิครับ นายจะแก้ด้วย damage ที่แรงกว่าเราอย่างนั้นเหรอ ไม่มีทางนะ ก็ข้าน่ะ ออกของแก้ได้ได้แต่จริงๆเขาก็ออกได้เหมือนกันนะเป็นสาย ที่เราคุ้นเคยเลยเป็นสายกึ่งแทงกึ่ง damage ไบรอนก็เก่งเหมือนกันนะถ้าเขาเล่นเป็นสายนั้นเหมือนกันนะก็อาจกินกันได้ยากนะครับเราก็จะไปล้วงตัวบางๆแทนเออ ยุคนี้ไม่ไฮยาเตะมันก็ไม่ได้บางด้วยนะ ออกคงออกค้อนออกไกแอร์บางทีออกแบบกอตะท้อนนะ จึงอึ้งกิมกี่ สงสารนะ กูสงสารเอลซูดีกว่าเพื่อนกูมาละ มาแล้วพี่ชาย พี่ชายเยอะดีมาก เดี๋ยวตอนนี้น้องชายเอาให้โหแล้วยอมตายเพื่อ carry อย่างนั้นเหรออีเตี้ยหมาตื่น มึงตายแทนเพื่อนมึงเลยมึงตายแทนเพื่อนมึงเลย
ถูกโจมตี
เขายอมตายแทนเพื่อนนะ มิตรภาพดีๆที่ RoV ว่ะ เมื่อเทียบกับ แชทโลกนี่มันมันคืออะไร <laughs> แชทโลก RoV มันคืออะไร ไม่รู้เปลี่ยนไปขนาดไหนแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ดูเหมือนกันแชทโลก RoV ณตอนนี้ แต่ผมว่ามันก็ยังเหมือนเดิมแหละ ขอหนึ่งที เร็วมาแล้วมาแล้ว อย่า ฝากด้วย แครี่ เด็ก นี่ไงกูเอาเตี่ยไปก่อน อันตีหมดแล้วสินะ <laughs> ฮึฮึ ฟิกเกอร์อีกมึงมีต้องจ้างอะไรมานี่กดดีไปก่อนส่วนส่วนส่วน โอ้ my god bro อู้มันแค้นกูจัดแต่มันฟิกใส่ผมด้วยอะครับ เฮ้ย เกมนี้ฆ่ากันไม่เยอะนะเพื่อนๆหกต่อห้าตอนที่ผมตายไปเมื่อกี้ผมก็เพิ่งเห็นว่า ตายไปสี่ฝั่งเราฆ่าไปสี่ฝั่งเขาฆ่าไปสามเฮ้ย แม่ง feel Pro League ว่ะ ฆ่ากันน้อยมากบางเกมที่ไปฆ่ากันไปตั้งแต่ต้นเกมนะ ก็ถึงว่า first blood แบบสี่นาทีนะเกมนี้ first blood สี่นาทีนะครับ safe safe กันอยู่แล้วเกมนี้แต่ว่าฉลามเลือกที่จะเปิดเปิดประตู ดึงมาและแอนเนตเจแวนเจแวน stun ให้หน่อยเจแวน ตีโจมตีว่าส่วนเพราะว่าผมมั่นใจว่า damage จะปิด เข้าได้ยังไงนะ มึงเจอสูตรแพนด้าแทงว่ะเพื่อน มองเห็นประโยชน์ของแพนด้าแทงแล้วใช่ไหมฮะ คือบางเกมมันต้องใช้จริงคือบางเกมแบบ ด้วยการอยู่อยู่แม่งอยู่ meta ฉลามมันกูน่ารำคาญที่ไหน แม่เอออยู่อย่างนั้นอะตัวแกไม่เก่งไม่ก็อยู่อย่างนั้นอะ วันวัน นี่ไงเพื่อนยิงให้หนึ่งสูบแล้วตามด้วย flicker ย่ำปลาจอม เออหายใจลมสดชื่น พวกราคาน่ะ รีเฟกยังวัยรุ่นอยู่นะฮะ ถึงแม้ว่าใครๆหลายๆคนจะเรียกผมว่า daddy หรือว่าหมาแก่นั่นเอง แต่ว่าผมเพิ่งอายุสิบแปด ชื่อเขาก็คือโคนันยอดนักสืบโคตวย ล่าสุดผมไปเห็นมีมอะไรวะ โคนันล่าสุดเพิ่งผ่านแบบขึ้นเทอมสองกูแบบเออโอเค เทอมสองก็เทอมสอง นี่ไงยอดนักสืบโคตวยนักสืบโคตวย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไปเลยอ่ะเพื่อนรัก ไปช่วยเพื่อนดีกว่า
Destroyed. Your team has destroyed a
อ้าวชิบหายแล้ว
An ally has
โอ้
Enemy double kill.
อืม คือคืออย่างเงี้ยเพื่อนๆ คือผมกะสองตัวมันมันไม่มีตัวตีบ้านผมก็เลยแบบเออมันไม่มีอะไรทำแล้วไปช่วยเพื่อนดีกว่าไปเล่นกับตัว damage นะฮะ กับโยกย้าย สำเนากันนะฮะแต่ว่าเพื่อนติดโดนเลย สองตัวไม่มี damage เลย แอนเนตกับปลาปลาไหล เอ้ยนางเงือกนางเงือก นี่ครับแทงไงเช็คเลยนี่แล้วเดินออกจากพุ่มเลยฮะ อันนี้จะเป็นเซตที่ลงแรงได้จริงนะครับผมจะผมจะขึ้น item มาให้ลงแบบลงได้ ปาดหนึ่งทีครับ และโดดไอ้นี่แม่งก็จะเอาตัวไหนอีกผมต้องรอในจังหวะศอก ไม่โดน ได้เพื่อนตัวนี้ เล่นกันยาวๆไฟนี้เล่นกันยาวๆ เข้าผัดกันเข้าผัดกันออกขึ้นเลยก็ลงเอาขึ้นก็ลงโจอีบอยจัด เชี่ย โอ้โหขอโทษนะเพื่อน มันกลับไปฟาร์มจนไอ้เปียติกลับมาเล่นอีกรอบของจริงว่ะ carry ตัวนี้พลาดให้เขาสองครั้งแล้วฮะ เรียบร้อย แต่คือปกติแล้วผมถ้ามันเหลือสล็อตสองช่องอ่ะผมก็จะขึ้นเป็นดาบแดงก่อนนะเพื่อนแล้วก็ค่อยออกแบบของกันอันนี้แล้วแต่เราจะเลือกว่าต้นเกมเราอยากจะกันกายภาพก่อนไหมหรือว่า ทอยก่อนนะครับ สวยเลยทาจิ เป็นตัวแก้ ใบรอดได้ดีครับหาฉลามไหมนี่ ไม่ไม่อยู่แล้วครับ แต่เกมนี้ผมก็ลองออกเป็นสายแทงให้เพื่อนๆดูก่อนเลยแล้วค่อยออกเป็นดาบแดงชิ้นสุดท้ายแบบนี้นะครับ นี่ขนาดผมออกทอยเนี่ย อีลินยิงโคตรแรง พวกทอยจริงไหมนี่ ฉลามต้อง ลงไปฟาร์มด้านล่างก่อนนะครับเพื่อหาเงินเพิ่มเพื่อจะมาคิวนะครับ และมีเคียวด้วยอันตรายครับฉลามมีเคียวด้วยอันตรายมาก แก้เลนกันหน่อยครับสี่สิบแปดวิสุดท้ายกอสเลเยอร์คือตอนนี้กำลังจะเกิดและเพื่อนตายลงไปครับแต่ว่ายังเกิดทันอยู่นะยังเกิดทันอยู่ครับสำหรับเอลสุ แค่เราต้องโซนให้และเล่นเลยครับฉลามตอนนี้เห็นแคร์เรียวตายเล่นเลยฮะ แต่เล่นไม่ไหวอะทาจิ ทาจิเอาจัดจะ โผล่หน้าโผล่หน้าหน่อย ไปโผล่หน้าให้หน่อยว่าเอ้ยแพนด้ามาแล้วว่ะจะเล่นดีไหม ตายแล้วไปหนึ่งต่อหนึ่งครับแต่ว่าทาจิของเรายังใส่ต่อเนื่อง ปาดหนึ่งทีแล้วปาดแรงมากครับทูนาเมตหล่อเข้าจังหวะที่สามแบบนี้ กูไม่สนใจคราวนี้ เข้าลูกมาดาบดีมครับกูมีดาบดีมยังไม่กดด้วย กูต้องฝาก damage ทาจิก่อนเลยอะ หยอกหยอกหยอก
Skill ultimate พร้อมแล้ว
ครับอยู่ค่อนข้างที่จะไกลครับตอนนี้รีบ burst เลย ดาบแดงมาไม่น่าจะทันแล้วอ่ะเพื่อนๆ ใส่เลยใส่เลยบรโอ้เรียบร้อยเออเออ ยัดดิครับ ยัดดิครับยัดดิครับ เราเองเพื่อนฉลามเราแบบชิวอะ <laughs> เราใส่ damage นะครับเอ้ยใส่ใส่แทงนะครับ เอาเลยครับมีการขอหนักๆคืนนะครับสำหรับดอเรีย <laughs> คือแค้นจัดอะ มานี่ ดิมเลยกดดิมก่อนเลยแต่ว่าฟันแม่งไม่เข้าเลยครับเนี่ยจังหวะนี้เรากด ulti ไปไหนครับไปไหนครับ ไปไหนครับ เกี่ยวอสูรทะเลเกี่ยวอสูรทะเล เกี่ยวอสูรทะเล โอเคครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นคอนเทนต์ดีๆนะครับ สามารถลง rank ได้ เพราะว่าบางทีเราอาจจะเจอ damage ที่มันเยอะเกินไป โดนไบรอนทุบทีเดียวนะครับ ถ้าเราเสียแบบเสียเชิงโดน ในพุ่มอะไรอย่างเงี้ย เราแก้ยากนะ โดน สองสาม ตัวในเลนก็แก้ยากแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบการแก้ทางในไอเทมนะครับ ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Zuka สาย tank damage ถ้าใครชอบฝากกดไลค์กันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม